ภาพนี้ชื่อภาพ The Assumption of Virgin โดยทิเชียนซึ่งเป็นศิลปินชาวเวนิสในศตวรรษที่ สิบหก เหตุการณ์ในภาพนี้ก็คือหลังจากพระแม่มารีเนี่ยสิ้นพระชนม์ลงก็ขึ้นไปสนสวงสวรรค์แล้วก็เจอกับพระเยซูนะครับจุดที่เด่นมากของภาพนี้ก็คือท้องฟ้าที่อยู่ด้านหลังพระแม่มารี เราจะเห็นเป็นสีเหลืองเจิดจ้ากระจายเลยถูกไหมครับ ก่อนหน้าทิเชียนเนี่ยศิลปินชาวอิตาลีส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะกล้าใช้สีอื่นมาระบายสีท้องฟ้านอกจากสีฟ้านะครับสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าสีอื่นๆเนี่ยมันมีราคาแพงนะครับจริงๆทุกสีเนี่ยมีราคาแพงหมดเลยอย่างสีเหลืองเนี่ยก็ทำมาจากแร่ภูเขาไฟชนิดหนึ่งก็ต้องไปเก็บมาจากภูเขาไฟ หรือไม่งั้นเนี่ยก็ต้องใช้หญ้าฝรั่นนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่นำเข้ามาจากตุรกีมีราคาแพง แต่ว่าเวนิสเนี่ยมันเป็นเมืองหน้าด่านของสินค้าเหล่านี้ เพราะฉะนั้นศิลปินชาวเวนิสเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงสีต่างๆที่มีราคาถูกได้ แล้วก็ทิเชียนก็เลยสามารถใช้สีอื่นๆเนี่ยมาวาดท้องฟ้าอันสวยงามให้เราเห็นได้